อืม
อืม
แต่ท้อง
เสียวฟันเคยฟันหัก เคยฟันบิ่นมาหลายรอบแล้วกับ
อืม
ก็ที่ไม่กล้าเนี่ยต้องระวัง ยิ่งตอนเนี้ย กินเข้าไปผักสดๆ
โอ้แซ่บนะ
อืม
กินผัก
คือตื่นขึ้นมาเนี่ยมา <coughs> กะเพราเนี่ยให้ลุงผัดกะเพราให้ก่อนไปบอก
อืม
มีวะ
อืม
อยากกินผัดกะเพราแต่เผอิญว่า ต้องไปหาหมอ หมอฟันที่ไม่ได้
เผ็ด จะเผ็ดแกงหรือว่าเผ็ดอะไร
นะ คือว่าเผ็ดเลยนะ เผ็ดอยู่ว่ะ
เผ็ดแกงว่าเผ็ดป่น
จะก่อน คำเดียวรู้เรื่อง
อันใส่เห็ด
หายง่วงเลย
อันใส่เห็ดเลยอะป่น นี่ตู้มะเขือมันเยอะ แล้วใส่ซื้ออีก
เนี่ยเสร็จหน้าๆเราจะปลูกผักสารพัดอย่างไว้หลังบ้านเรา
อืม อืม
ไม่ต้องปลูกแล้วแตงโม
ยกเว้นแตงโม
มัน
มันเปลืองน้ำ
ขายดีเกิน
มันเปลืองน้ำด้วย
ปลูกผักกาดดอก
เออ
ผักกาดดอก
แล้วก็อันนี้
ผักกาดดอกคือไหนกะหล่ำเหรอ
กวางตุ้ง
เอากวางตุ้ง ดอกเหลือง
อืมกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
คะน้าก็น่าปลูก
ผักอันนี้
ตัดปุ๊บออกแขนออกอะไรนะแขนง
ใช่
ขนง
อืม
ผักคะน้าแมลงชอบ
แดง
แต่แมงเยอะใช่
อืม แดง
คะน้าจะแมลงเยอะนิดนึง
หนึ่งผักบุ้ง สองหอม
อืมกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
แดง
แตง
อืม
ผักชี
อืม
ชีลาว
ผักชีไทยผักชีลาวผักชีใบเลื่อย
ผักชีนั่นแหละ เท่าที่เรากินน่ะนะ ห้าอย่างนี้จะดูแลง่ายไม่มีอะไรเลยไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไร
เออ
ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวก็ขึ้นขึ้นขึ้นเอา
อืมปุ๋ยเรามีอยู่แล้ว
อืมไม่ปุ๋ยคอกแล้ว
อืม
ปุ๋ยเรามีอยู่แล้ว
ทุกปีทุกปีต้องไปซื้อปุ๋ยหมดเป็นพันเลย
ไม่ต้องซื้อแล้ว ต้องไปซื้อปุ๋ย
ใช่ใช่
อะ
อืม
กระสอบละ50 20กระสอบก็1,000ปีนี้ไม่ต้องแล
เราต้องซื้อนี่แหละ
้ว
แล้วเขาก็จับหูมันออกมาอยู่ หัวปลาค่อยไม่ได้ออกมาบอก
จะต้องไปตามเสื้อกันเจ้าของ พอหาไม่เห็น
กินพริกเข้าไปให้หายง่วง อืม
เผ็ดมากเลยนะ
โอ้
เอา ลงยัง ดูสิ
อ่า
ไม่ต้องส่งพ่อแม่ได้
ให้คน
ซื้อผลไม้
อ๋อ
เงินมา300
ไปส่งอยู่
จะป้ามาเอง
เขาพามาเอง
วันไหนนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า วันนี้เขาจะทำธุระที่นครพนม
อืม
เขาจะออกเดินทางมาเดินทางมาสองคน มันก็คนละไม่เช้าดอก
นั่นเป็นคนกันนะ
อ่า
อาเซเว่น
แกบอกหนูต้องใจนะเหมือนกัน
อืม
อืมเซเว่น
อืม
เด็กเซเว่น วันนี้ก็วางแผนไว้แล้วว่าจะออกไปซื้อขนมปังมาใส่นี่นะ
อืม
กล้วยไง
วันนี้ก็ไปใช้คนละครึ่งอีกนะ
ซื้อขนมปังโฮลวีต เมื่อวานแม่จะให้แอนไปใช้คนละครึ่งในเซเว่นพี่เสือ
เออขำ FC ขำ
ขอ
เมื่อวานไปตลาดกัน
บอกเอาตังมา เอาคนละครึ่งล่ะ
ชี้นึกว่าจะใช้คนละครึ่งในเซเว่น
นั่นแหละเพราะว่าค่อยไม่ได้ไงเขาก็เลยนึกว่ามันได้เนาะ เอาคนละครึ่งเดี๋ยวไม่ได้ดิ
พี่นึกว่าแกวน
<laughs>
แกบอกว่าทำไมไม่บอกว่าจะไปใช้คนละครึ่งจะพาไป พี่นวัดก็เป็นสปอนเซอร์ที่ดีเนาะย่าเนาะ
อืม
อยากไปพาไปไหนก็ไป ทำมาติดตัวละ
ไม่รู้ว่าแกซื้ออะไรกับไอ้หมิว ตอนนั้นหลานเพิ่น
ติดปืน
บอก
อันนี้ก็ได้ผักจากซื้อตลาดเมื่อวานไปเดินตลาด
ตลาดมันถูกเนาะ
ได้เสื้อหนึ่งสองตัว
ตลาดบ้านม่วงมันถูกเลยผักนะมันละ10 บาท
3 กรัม 20ดิอ่ะ
เออถูกมากเลย
เนี่ย ผักบุ้งอ่ะ
อืม
แต่มันมืด
เดี๋ยวว่ามันมืดแล้วแอนใช่อยู่
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อืม เพราะว่าเขาลดราคาเพราะว่ามันมืดแล้วเขาจะกลับบ้านนะ
มันมืดมาก เราต้องไปตั้งแต่4 โมงเย็น มืดยันที่จอดรถ มืดยันตลาด หรือว่าเราสายตาไม่ดี
หน้าหนาวมืดเร็ว
ดูระบบ Google ว่าฝนจะมาตอนไหนเนี่ย
20% ทั้งวัน
ไม่ตก ขนาด50เมื่อวานนี้ยังไม่ตกเลย
อืม
ตก ร้อนแล้วเนี่ย
ตก
ดูหน้าแอน <laughs> มันจะเหงื่อ
ยังไงก็ตก
มา
วันนี้จะถูกหวยนะ
อืม
เมื่อวานซื้อลอตเตอรี่ไว้กับป้าที่กก วันนี้เราจะเป็นเศรษฐี
อืม อันนี้ก็ไว้มื้อเที่ยงนะ FC
ให้
อร่อย
ป้าถูกรางวัลที่หนึ่งค่อยอยากดู
ดู
หมอลำเหรอ
หมอลำภูไทย
หมอลำ ศิลปินภูไทย
ภูไทย
ขอให้ป้าถูกนะคะวันนี้
อันนี้ก็ปิดกันแมลงนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวกลัวแมลงเข้า
ศิลปินภูไทยเขาอยากเบิ้งอยากเห็น
มื้อเที่ยงต่อไป
อยากรับบทเจ้าภาพหมอลำเหรอ
ศิลปิน
เออ
กูไม่อยากเป็นเจ้าอะไรทั้งนั้นแหละแต่เจ้าต่อ
อืม
เป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพหมอลำ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไป ทำภารกิจเนาะนะคะ
กินมาเสือแกงปลาน่ะ
จ้ะเอเรนก็จะไปเก็บเงินเก็บทองก่อนนะคะ
กินแล้ว
แล้วก็จะย่าบอกไปเกี่ยวย่าให้วัวเนาะย่าเดี๋ยวคอยไปเก็บเงินเก็บทองก่อนเด้อ
กินบ่
จ้าจ้ะ ย่าลูกหนึ่งเด้อย่าเด้อ
เอาเลย
สองลูกได้ไหม
เอาเลยเอาลูกก็สองลูกก็ได้เลย
เออเพราะว่าไว้
ตามสบาย
ถุงขยะถุงขยะ
ไม่มีแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวไปวันนี้ค่อยซื้อมา
งั้นเอาถังไปใส่
อ๋อพี่ว่า สต็อปไว้ไม่ได้ถ่าย
เอา
จนกินข้าวอิ่ม
สต็อปตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เลิกเลยแหละ
มันเป็นไรก็ส่งเอาจากเครื่องปุ๊
ลองเอากับเครื่องปูนี่แหละ
กี่นาทีแล้ว
2 นาที
ไม่เครื่องปุ๊อ่ะ
12 นาที
ไปเลย15
อืม
เอามานั่งต่อสิจะได้ตัดไม่เหมือนกันแล้ว
เนาะ
มานั่งต่ออีกแป๊บหนึ่ง
ไม่ต่อแล้วคุณสองที อีกแป๊บหนึ่งนะเอาหัวปลาออกมาก่อน เอาอีก
เสืออิ่มแล้ว
เอาพูดเอง ไม่ว่าตอนนี้เจอ
ทำไมมีข้าวเหนียวนะ ได้กินข้าวจี้เลยไหม
ที่บอก
กินหมูกระทะมาเลยค่ะ
เออสรุปวันไหน
ปลาเอาวะ
จะได้ทำข้าวจี่
ตอนแรกป้าว่าจะกินวันศุกร์ใช่ไหม
ยังไม่รู้เลยว่าป้าจะให้วันไหนให้ป้า หน่อย เข้านี่นะเอ็ดข้าวเอ็ดขนมหรือปลาไทยบ้านมาเลย
ทำข้าวจี่
เอ็ดมูนนะแบน
จี่จะไข่นะ
อืม
ที่เสื้อไข่นี่บ่
ก็จีไข่ใบเตย
เออ
ดอกดินไม่น่ามีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
หมดไปแล้ว
ข้าวกล้ำก็ได้นะกระสอบนะข้าวกล้ำ
เอาไข่อะไรนะไข่แมงมุม เขาบอกว่าที่ห้างนั้นอ่ะมันมีร้านขนมแก้วบูติกแก้วบูติก ที่มันเป็นขนม อะไรนะ มีสังขยาด้วย คิวยาวมาก
เอ้ยคลิปขนมอะไรที่ยายป้าคนนั้นโดนไล่วะ
ป้าคนนั้นน่ะเขาชอบเขานึกว่าเป็นโรงทาน
รับคิว อ๋อ
อ๋อแกก็เลยไป
แล้วไปร้านอื่นเขาหยิบได้เลยใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
กิน
อืม
มันมีอีกคลิปหนึ่งที่แบบหยิบได้เลยใช่ไหมร้านลูกชิ้นนี่แหละ
อืม
ได้ถ้าป้าหยิบหนูก็จะเรียกตำรวจเลยแกก็เลยเดินไป
อืม อืม
แล้วเขาก็เลยแซวว่า ป้า ยังไม่กลับมาจากโรงทานเหรอ
อ๋อ
มีหลายคลิปอยู่ป้าคนเนี้ย
แกจะไปเอาลงทานหมอแกไม่รู้ วันจันทร์ พอดีปุ๊มาพรุ่งนี้วันจันทร์รำ 19
19วันจันทร์พอดี
ทำตอนเย็น
รำตอนเย็น
เพราะอัน
เพราะว่า ประเดะมาวันจันทร์แล้ววันนั้นนะ
อืม
เอาไปเชื่อประเดะว่าไปรำกันเลย
2 โมงเลย
เออค่ะ
อ๋อเลิกงาน6 โมงเย็น
อ่ะกิน
เอา ตักมาก็กินแม้พงสุดา
เอากินหัวปลาหัวปลาใช่ไหม
อืม
เอาไปทางนั้นเลย
แม่อิ่มแล้ว เอาแค่คำเดียว
ต้องค่อยตอบ
กินเยอะง่วงนอน
ต่อแล้วนะ
เบิ่งเขาเบิ่งตัวจริงนะ ที่อยู่นั่นเขาส่งอะไร
แล้วที่เลยเมื่อกี้นี่ก็เลย แต่ก็ลืมไว้แต่เราจะได้อะไรละ เมื่อกี้เขาส่ง
มันก็อยู่ตัวเทิงเหรอ
ที่เทิงสุดเลยบอก
มีแต่ปังมดก็อยู่เทิงหง มีแต่ปังมด
แบบนี้บอก นี่ ใช่แล้วบอก
ลมหนาวมา ลมหนาวมาพาอุราไว้วัน
ทำไมหมอลำดังทำไมไม่มาใกล้ๆเราเนาะจะไปดูอีก
เอาก็นั่นไงมาวานอนเมื่อวาน
มันไกลเกินบ่นอน วันที่กุลเรือคำมันใกล้กันโพดแล้วก็เรายังไม่ได้นอนเนาะ
อืม
ปัดมากุลเรือคำแล้วถ้าเราได้นอนคืนหนึ่งสองคืนยังไป
แน่นอนนะเริ่มมาก็มาแค่เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เมื่อวานเนี่ยค่อยดูอันตลกเขานะตลกมากเลยเด้อ
ที่ไหน
ตลกวงอันนี้แหละ
ห้องเบอร์
จะเป็นผู้ไทย
อืมโอ้ค่ะ ให้รางวัลให้ป้าแตนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเด้อจ้าถูกเลยอยากเห็นศิลปินภูไทย
วันนี้แบล็คพิงที่อินโดนีเซีย ฝนตก
เขาบอกว่าแอนมาแล้วโทรหาค่อยด้วยเด้อค่อยจะมีรายละเอียดให้จะให้แอนจด บ้านค่อยก็จะทำแบบนี้แหละเวลาเป็นแกงเวลาเกี่ยวข้าว ดำนาอะไรคนมันเนี่ยจะแกงกัน ปลานิลใส่เห็ดฟางอันนี้แหละ คนเยอะๆนะนะเสือ คนเยอะๆนะเอลวานนะครับบ้านเฮาว่าเอลวาน อ่ะพ่อบัดนี้8 นาทีพอดีเลยอันนี้15 นาทีแล้วของปุ๊ปปี้นี่
อืม